ไฮโดรเจนทำสถิติโลกเติมถังเดียววิ่งไกลถึง 2,803 กิโลเมตร พลังงานไฮโดรเจนเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของพลังงานสะอาดที่คาดว่าจะมีการใช้งานอย่างแพร่หลายในอนาคตนะครับ ล่าสุดบริษัท Stadler Rail ผู้ผลิตรถไฟสัญชาติสวิตเซอร์แลนด์ ก็ได้ตอกย้ำแนวคิดนี้ด้วยความสำเร็จของการพัฒนารถไฟพลังงานไฮโดรเจน ที่มีชื่อว่า Flirt H2 ที่สามารถวิ่งได้ระยะไกลถึง 2,803 กิโลเมตร จนได้บันทึกสถิติโลก Guinness World Record ในที่สุดครับ สำหรับต้นแบบของรถไฟพลังงานไฮโดรเจน Flirt H2 ในตอนนี้ 1 ขบวนประกอบไปด้วย 3 ตู้ แบ่งเป็นตู้โดยสารด้านหน้าและด้านท้าย ส่วนตู้ตรงกลางจะเป็นตู้สำหรับส่งกำลัง โดยภายในตู้จะมีชุดจ่ายไฟ ซึ่งจะเก็บไฮโดรเจนไว้ในถังเชื้อเพลิง และใช้เซลล์เชื้อเพลิงเพื่อแปลงให้เป็นพลังงานไฟฟ้า ป้อนเข้าสู่แบตเตอรี่และระบบขับเคลื่อนมอเตอร์ไฟฟ้าครับ ตัวตู้โดยสารของรถไฟต้นแบบนะครับสามารถรองรับผู้โดยสารรวมกันแล้วได้ที่ 108 ที่นั่ง และขับเคลื่อนด้วยความเร็วสูงสุดประมาณ 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยได้มีการสั่งผลิตเพื่อใช้เป็นรถไฟสำหรับหน่วยงานขนส่งของซานเบอร์นาร์ดิโนเคาน์ตี้ของรัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกา และได้รับการทดสอบที่สนามทดสอบในรัฐโคโลราโด ก่อนที่จะให้บริการในปลายปีนี้ครับ โดยจากการทดสอบเมื่อวันที่ 20 มีนาคมที่ผ่านมา พบว่ารถไฟสามารถวิ่งได้อย่างต่อเนื่อง หลังจากการเติมเชื้อเพลิงเพียงครั้งเดียวได้ไกลถึง 2,803 กิโลเมตร ใช้เวลาในการวิ่งไปทั้งหมด 46 ชั่วโมงด้วยกันครับ ตัวเลขนี้จึงนับเป็นความสำเร็จครั้งสำคัญของบริษัท Stadler Rail ที่อาจจะปูทางไปสู่การเป็นขนส่งสาธารณะที่ยั่งยืน และลดการปล่อยมลพิษให้โลก โดยมีรายงานว่าองค์การขนส่งแห่งรัฐแคลิฟอร์เนีย ได้สั่งซื้อรถไฟรุ่นนี้แล้วถึง 4 ขบวน เพื่อรองรับการให้บริการกับประชาชนได้มากขึ้นครับ